กราบทักทายสบายดีกันเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ โดยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูคิวอีกแล้วทุกคนเนาะก็มาพบพ้อกับครูคิวแล้วก็ครูดอยทุกคนเนาะ
แม่นแหละ
อ่าครูดอยครูอาสาทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้ครูคิวกับครูดอยพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมยามถามข่าวเอื้อยครูคิวบ่แน่ใจว่าเอื้อยเพิ่นชื่อหยังน่าจะชื่อเอื้อยยูนหรือเอื้อยหยังนี่แหละสองสองคนที่อ่าอาศัยอยู่นำกันเนาะสองเอื้อยน้องแต่ว่าตาบ่ค่อยเห็นหุ่งตาแบบเบิ่งบ่เห็นหั้นนะที่ครูคิวกับบาวลี่เคยไปแปลงเรือนให้ครั้งหนึ่งเนาะพวกเราก็บ่ได้ไปเยี่ยมยามเอื้อยเพิ่นโดนโดนก็บ่ฮู้ว่าชีวิตการเป็นอยู่เอื้อยเพิ่นเป็นคือจั่งใดก็เลยอยากพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมยามถามข่าวเนาะพร้อมกับเครื่องฝากของต้อนเอื้อยเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นยำๆปองปลาเอาไปให้เอื้อยเพิ่นทุกคนก็สิพาไปเบิ่งพร้อมๆกันนี่แหละเนาะว่าเอื้อยเพิ่นเป็นอยู่จั่งใดในระยะที่ผ่านมานี่คือสภาพเส้นทางที่พวกเราจะไปนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอ่าเราจะได้ขี่รถจักรนี่เอาเอารถจักรมาทุกคนเนาะเอารถจักรมาจะได้ขี่รถจักรเข้าไปเส้นทางตัวนี้อืมเคยไปหั่นประมาณอยู่สิบกว่านาทีพุ่นเด้พี่น้องสิบกว่านาทีก็น่าจะประมาณสอง สาม สี่กิโลได้บ่เนาะ
สิบกว่านาทีประมาณสองกิโลสามกิโลนั่นแหละ
ประมาณสอง สามกิโลพุ่นแหละพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าพบพ้อกันอยู่บ้านเอื้อยเพิ่นเลยบ้านบ้านหยังก็บ้านตีน
บ้านตีนผา
บ้านตีนผาทุกคนบ้านตีนผาเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วทุกคนเนาะไปเยี่ยมยามเอื้อยเพิ่นไปพี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องพวกเราทั้งสองคนก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาฮอดมาถึงเฮือนเอื้อยเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะพี่น้องเยี่ยมเห็นเอื้อยเพิ่นอยู่ในก็น่าจะบ่ได้ไปไสพี่น้องเนาะนี่คือเฮือนเอื้อยเพิ่นทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเอาเครื่องของไปให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องวิว <laughs> วิวตอนและสายๆแล้วล่ะพี่น้องเนาะพวกเรามาว่าสิได้มาฮอดแต่เช้าบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะพอเดินทางเข้ามาแทนที่จะมาฮอดพี่สิบนาทีซื่อๆแต่ว่าพวกเขามาอยู่กลางทางระหว่างทางเนาะมาเบิ่งอ้ายเพิ่นคนหนึ่งที่เฮ็ดโซ่ขาดอยู่ระหว่างทางเนาะพวกเราก็ว่าจะให้ความช่วยเหลือไปทุกคนเนาะเราก็เบิ่งเพิ่นน้อยหนึ่งไปคุณได้ปะเดี๋ยวไปก่อนนะเห็นนะพี่น้องแถวนี้ก็ทุ่งนาป่าเขาเนาะพี่น้องสบายดีเอื้อย
เออสบายดีมาแล้ว
เออเอื้อยยังจื้อข้อยได้บ่
เจ็บบ่เจ็บท้องเจ้าเจ็บไส้ไปห่วมเจ็บไส้เจ้ามียาเอามาเอายาไหม
โอ
เจ็บ้กระเพาะในเจ็บไส้แนว
เจ้าเจ็บกระเพาะ
อืม
อืมข้อยเข้าไปในได้บ่เข้าบ่ได้เนาะเอื้อยมานั่งนี่ก็ได้นี่เอ้ยเออนั่งนั่งนำกันละเอื้อยเนาะเอื้อยทั้งสองคนเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เออบ่เป็นหยัง
สบายดี
เออสบายดี
อืมกินหยังพากันกินหยังมื้อนี้เนี่ยเอื้อย
บ่มีหยังกิน
บ่มีหยังกิน
อืมบ่มีหยังกิน
อืม
เป็น
อะอาจารย์เก็บบอกเพิ่นนั่งใกล้กันหน่อยหนึ่งเนาะ
เต้นเต้นยับเลยเหยาะเด้เออยับยับยับเออยับ
โอ้ <laughs> อาจารย์เข้มนี่เก่งเว้ย
เออบอกบอกเขานั่งมอกันเนาะพี่น้อง
<laughs> อื ม เอื้อยทั้งสองคนจื้อเสียงข้อยได้บ่คิว
คิวหนักคิว
<laughs> โอ้ยจื้อข้อยได้
อืม
เออ
เกลือหมดเลยแผงนัวหมดเลย
เกลือแป้งนัวหมดเลย
อืมหมดอ่ะ
อื
อืม
ม
เขาชันหมดเลยเขาชัน
ข้าวสารหมด
อืมหมด
ซั้นเอื้อยกินข้าวกินน้ำจั่งใดทุกมื้อนี้
อืม
อืมแม่เฒ่าเพิ่นสบายดีแม่เฒ่า
สบายดีไหมเท่า
นับเป็นหนึ่ง
ตัดคลิปเอาอันนั้นมาให้มาให้เอื้อยเอื้อยเพิ่นก่อน
มัน
อืม
ว่าไหม
อันนั้นเอื้อยแน่อันนี้พวกน้องเอามาตอนเด้อเป็นอันยำๆกับปองปลา
เออ เออ
อ่ะอันนี้เอาให้พวกเอื้อยเอาไว้กินเด้อ
หมดหมวยเป็นหนึ่งปากอะไรดิ
อ๋อ โอ้เอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้นี่ก็ได้นักอึบอ่า
ขอบใจ
อันนั้นอันอ้ายอัดเพิ่นฝากมาเน้อ
อืม
อ้ายอัดเพิ่นทางประเทศไทยเด้
เออ เออ
เอื้อยอันขอบใจเพิ่นเนาะขอบใจอ้ายอัดเพิ่น
เออ
อืมขอบใจ
ใจ ใจดี
อ่า ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ
เอออยู่ดีมี
อืม
อื
แฮงทางมี
มโดยๆๆๆๆๆมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเลย
บ่ได้กินข้าวยังเจ็บนะ
เป็นหยัง
พอนอนลุกแต่เช้า
เออหาก็ลุกแต่เช้าได้
ยินเสียงรถ
ยินเสียงรถ
อืม
<laughs> เออจื่อข้อยได้เนาะ
เออ
อยู่
ข้อยชื่อคิว
นี่ดูจื่อได้บ่ถามมึง
เจ้าว่าลีบ่บ่แม่นลีเนาะแม่นคิวเนาะ
อยู่
อ่า
อืม
อันนี้ดูอ่า
เออ
อันนี้
อีกอีกคนหนึ่งดูจื่อบ่เสียงนี่
บ่บ่เคยมาติอีกคนหนึ่งมา
โอ้คนนั้นบ่เคยมาบ่ฮู้แล้ว
คนนั้นบ่เคยมา
อืมบ่เคยมาเจ้าบ่ฮู้เต้
เออ
บ่ฮู้เต้
เออ
หมู
ชื่อเจ้า
หมูข้อย
ที่เจ้าแม่นหยัง
หมูข้อย
ชื่อครูดอย
อืมๆ
คือ
ชื่อครูดอย
เออเออ
อยู่แล้ว
หามาเป็นเทื่อเทื่อทำอิฐ
อืม
อันนั้นอันเอื้อยยูนแม่นคนนี้อันนี้ชื่อเอื้อยฮ่วมแม่นน่ะ
เออเอ้ยห่วม
อันเอื้อยเอื้อยคนใดที่เบิ่งเห็นหน่อยหนึ่งน่ะ
เออ
อืม
มันไผเบิ่งเห็นหน่อยหนึ่งอาจารย์เก็บเว้าเบิ่งดู
อันไม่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 ด้อมปูนเอ็ดไม่ไม่
โอเค
เออผู้นี้
อ๋อ
คอยมาฮู้แหละ
เอื้อยฮ่วมนี่เห็นหน่อยหนึ่งเนาะ
คอยมาเห็น
อ๋อเอื้อยฮ่วมเห็นหน่อยหนึ่ง
อืม
อืม
พวกมาพวกอมโอมโอเค
เออผู้นี้ผู้นี้เอื้อยห่วมเนาะเอื้อยห่วมนี่เบิ่ง
อะฮะ
แม่นแม่นเอ้ยห่วม
เบิ่งเห็นน้อยหนึงพี่น้อง
อะฮะ
แล้วก็เอื้อยยูนนี่แม่นเบิ่งบ่เห็นเลยเนาะ
อืม
อ่าคันสมมุติว่าแต่งข้าวแต่งกินมันเอื้อยฮ่วมเป็นคนแต่งเนาะ
อืมอืม
อื
อ้าวเต้นเต้นเลยยอดเอ็ดเต้นเลยยอดเอ็ดเออ
ม <laughs> อืมพี่น้องไหมเพิ่นดังไฟอ้าวอันเอื้อยยูนนี่เจ้าอันบ่เห็นนี่ย่างไปย่างมาบ่ย้านเหยียบไฟหวะ
อืมเห็น
อืม
ไฟเนี่ย
เลื่อนเราเอ็ด
อดคอยนั่ง
อ่า
คอยนั่งคือกัน
เอ็ด
อ๋อ
กี่จีสุเลยจี
น้ำอาบยังมีอยู่ว่าน้ำอยู่หั่นนี่น้ำไหลบ่
จู
อาจารย์
ผมห่วง
น้ำหมดแล้วน้ำน้ำเมืองอาบน้ำเมืองพุ่นน่ะ
อาจารย์เก็บถามมาดูว่าน้ำน้ำอาบนี่ น้ำเมืองหมดละ
อืมน้ำเมืองหมดแล้ว
อับแล้ว
อ้าวฉันไปอาบอยู่ไส
เจ้าอัด เออเจ้าบ่ฮู้แล้วโอ้บ่ฮู้มันบ่มีคนอาบ
ไปคน
บ่มีน้ำอาบนี่
อาบอยู่ใต้พู้น
อืม
อืมเอื้อยเอื้อยว่าเอื้อยเจ็บเจ็บกระเพาะ
อืมเจ็บกระเพาะเจ็บไส้เจ็บกระเพาะลำไส้พุ่นน่ะ
ลำไส้เลย
กระเพาะลำไส้
อืม
เอื้อยบ่ได้กินข้าวติ
บ่ได้บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินแหละ
บ่ได้เก็บ
บ่ได้กินข้าวเจ็บกระเพาะซั้นซั้นน้องน้องชายดูคนที่มาแปลงเรือนช่วยหั้นดู
น้องชายมาอยู่น้องชายอยู่ให้ลกพุ่นน่ะ
น้องชายอยู่
อยู่ไร่รก
อืม
ลาวไปเอาเขาอะ
บ่
ลาวไปนอนพู้น
ขอนอน
นอนอยู่พุ่นนอนอยู่พุ่น
ยามใดสิมา
นอนให้ลูกพุ่นน่ะอือ
ยาม
เจ้ามาแล้ว
หึ
ยำมากก็มายำนน
เออมื้ออื่นมาแล้วเอาข้าวมาให้กินติ อ๋อ
นนทับ
ฮอดยามมาก็มาฮอดเจ้ามามาก็มามา
อยู่ทับบัดปีแล้ว
อืม นอนทับฉันอันนี้ดูอันเอื้อยเอื้อยอยู่อันเมียในบ้านน่ะดู
แม่น
เนี่ยแหละมัน
บ่อันเอื้อยอยู่เทิงนี่เด้อัน
เออดูคือกัน
เพิ่นเอาข้าวมาให้กินกว่า
ให้คือกัน
อ๋อเพิ่นเอาข้าวมาให้กินอยู่เพิ่นนึ่งข้าวมาส่ง
เฮานี่ก็ ให้ พื้น
อืม
รั่วก็ให้
โอ้ฟืนนั่นก็เอามาให้เนาะ
อืมอืม
โดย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 
เฮานี่มันแม่นี่
เจ้ามันแม่
อืม
แม่
จื้อ
ดำ
แม่ไก่ใน
ดำบ่แม่นแม่แท้
อ๋อแม่นแม่นพี่น้องกัน
แม่นลูกพี่ลูกน้อง
แม่นน้องแม่
อ๋อน้องแม่
ลูกพี่ลูกน้อง
อืม
อืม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  แม่เฒ่าก็มักมาเบิ่งแยงแล้วก็แม่เฒ่าเนาะ
เออแม่งก็มือ
อืม แม่เฒ่าเป็นคนตาดีแม่เฒ่าก็บอกลูกบอกหลานแม่เฒ่าเอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นกินเด้อเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไฟก็มา
อืมแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง อืม
ปุ๊กมือ
โดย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 แม่เฒ่า อืมแม่เฒ่ามานั่งในไปหรอแม่เฒ่า
นี่
เออแม่เฒ่าไปเวียกอะ
นักนำ
นักนักน้ำอืม แม่เฒ่าปงไว้แล้วแม่เฒ่าเอาไปปงไว้แล้ว นัก
อืม
นักน้ำก็อยากร่วมเนาะเฮาพี่น้องเนาะ อืม แม่เฒ่าไปตักน้ำอยู่ไส
ห้วยเนื่อม
ห้วยเนื่อม
อืม
ตักมากินอ่ะ
กินโอ
อ๋อ
ไปกินกินยัง
อืม
น้ำนวดมุมีน้ำก๊อกมุมี
อ๋อ เพิ่นยับให้แม่ป้าเพิ่นนั่ง อันนั้นเอื้อย มื้อหนึ่งก็เอื้อยทั้งสองคนก็เจาะปองปลากินข้าวกันเด้อ
อืม
บ่ได้กินข้าวเอื้อยก็เจ็บกระเพาะโอ้
อืม
อืมปองปลามีมีมีแล้วก็กินแล้วก็ต้ม
อื
โอ้ให้เจ้ากินเจ้าบ่กินเจ้าว่าเหรอให้เจ้ากินเจ้าว่าบ่กินเจ้า
ม ฮะ
ให้เจ้ากินซะบ่แซ่บบ่แซ่บเจ้าว่า
ไผไผว่า
เอื้อยห่วมพุ่นน่ะ
เอ้ยเอ้ยหัวมากินข้าวบ่แซ่บ
อืม เจ้าไข่เจ้าให้เจ้ากินเจ้าบ่กินเด้ เจ้าบ่กิน
เออเจ้าเป็นไข้
อืม
อ๋อกินนำกันกินนำกันแซ่บบ่เนาะ
อืม
กินนำกันแซ่บๆอ๋อ
อืม
ห้องน้ำยังใช้ได้อยู่กะห้องน้ำนี่
ใส่โอใส่โอ
ยังใช้ซุมื้อเนาะ
อืมใส่ถุงมือใส่ทุกมือทุก
อ๋อ
ค่อยกันเอาโอ้ดังหมด
มือทุกมือใส่ตลอดตลอด
ห้องน้ำใช้ใช้ตลอดใช้ทุกมื้อ
ปี
อืมแต่ว่าน้ำนี่บ่ได้อาบอยู่นี่แล้วแม่นบ่น้ำนี่เอื้อยย่างไปอาบอยู่ไส
อาบโอ
ก็เอื้อยเอื้อยไปอาบอยู่ไส
อัด
อาบอยู่พู้นน่ะ
อืม อัด
อาบอยู่พู้นน่ะอยู่อยู่ไร่นาพู้นน่ะ ป๊าดโธ
อยู่ห้วยเนื้อมพุ่นติไปอาบอ่ะ
่
อืมอืม
อาบอยู่ห้วยเนือมพู้น
แล้วเฮ็ดจะได้ไปอ่ะ
โอ้ให้เนื้อมันไก่พุด
บอกว่า น้ำม่วงเนี่ยมันไปอาบน้ำห้วยเนื่อม
อืมน้ำเมืองบ่มีแล้วไปอาบห้วยเนือมเนาะปกติเอื้อยเพิ่นจะอาบน้ำเมืองอยู่นี้
อืม
อืมนะเห็น
อยู่นี่
เห็นน้ำไหลหน่อยหนึ่งน่าจะอาบอยู่นี่อยู่แต่ว่าเอาเข้าหน้าแล้วน่าจะไปอาบอยู่พุ่นทุกคนเห็นน้ำไหลหน่อยหนึ่งอืมฟืนฟืนนี่แม่นแม่นลูกหลานเอามาให้
แม่นเอาพื้นเอาของพื้นเอาของพื้นตัด
เออมัน ของลูกของหลานของเอื้อย
อ๋อลูกหลานตัดมาให้อืม
แม่นผู้หญิงทองไหล
อ๋อๆๆเออเมียเมียทองไล
ตัดแนว เออแม่นโอ้แม่นโอ้
ผู้หญิงทองไลเออเมียไอ้ทองไลไอ้ทองไลก็เป็นเป็นเป็นน้องเจ้าเนาะ
อืม
ลาวตัดมาให้โอ้ดีๆๆๆๆๆ
ของไรเมียของไรก็เฮ่
อืมโดย
หลานก็เฮ็ดละ
ๆดีแล้วเอื้อยเอ้ยมีลูกหลานเบิ่งแยงก่อนเด้อ
มีโอ
พวกลูกพวกหลานนี่พวกพวกน้องพวกนุ่งก็มาเยี่ยมยามมาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อเอื้อยเด้อ
อืม อืม
เราจะช่วยกันไปทุกมื้อทุกมื้อบ่ได้แต่ก็โดนๆพวกลูกพวกหลานก็มาเยี่ยมยามเทื่อหนึ่งเด้อ
อืม อืม
เป็นกำลังแรงใจให้เด้อ
เออ
อื
บ่เป็นหยัง
ม <laughs>
อืม
โดยๆๆๆๆนอนนี่ก็ยังบ่ทันหนาวก็อยู่นี่หนาวแล้ว
บ่
ยังบ่ทันหนาวเนาะ
อืมบ่ทันบ่หนาว
เออเอื้อยเอื้อยดังไฟฟิง
ยังร้อนบ่นังโอ้อืม
<laughs> มุ้งยังดีทุกคนเนาะสังกะสียังยังดีเบิดพี่น้องเพราะว่าเอ่อดังไฟอยู่ในแล้วก็อ่าไม้ยังก็แห้งจั่งซี้นะพี่น้องนะ
แล้วก็อยู่นี่มันอยู่บนค่อนข้างต่ำแด
เจ้ามีชื่อเอายาเน้อ
ยาหยังเอ่ยยาหยัง
เออยากระเพาะยา
ยาดีกระเพาะลำไส้
เจ็บไส้ อืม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 
ประเภทแอนตาซินตัวนี้
ยากระเพาะลำไส้ยาแอนตาซิน
อ๋อ
ก็เอาคือกัน ยาน้ำก็เอาคือกันอืม
ยาแอนตาซิน อยู่บ้านเราบ่มีสุขศาลา
อืม
โอ้เราไปตายเยอะเยอะ
ฮะ
เราไปตายเยอะเยอะมันมี
บ่มีอะ
บ่มีเขายกเลิกตะกี้มันแล้วนะ
บ้านเราบ่มีบ่อนขายยาเนาะโอ้พี่น้องยาแอนตาซินบ้านเราบ่มีบ่อนขายก็สิแม่นเทื่อหน้าพู้นแหล้วซั้นน่ะเทื่อหน้าพวกน้องจั่งได้เอามาให้เนาะ
อยู่ที่แล้วที่ บ่ อืม
อืม
เอามากับคิดว่าไฟนั่นเลย
กาแฟอะบ่มีอะ
นกเสียแล้วนกเจ้าเสีย
อืม
เอากับคิดก็ว่าเอาไฟ
เอากาแฟยาแอนตาซินเนาะอืมเบิ่งบางทีบางทีบ่าวลีสิมารู้สิบอกบ่าวลีเอามาให้
อืม
ถ้าบ่าวลีบ่มาก็มื้อหน้าน้องได้มาน้องเอามาให้เด้อ
เออ
เพราะว่าน้องน้องบ่รู้ว่าเอื้อยอยากได้หยังเด้น้องก็เลยซื้อเป็นยำๆซื้อเป็นป่งปลามาให้อ้ายอัดเพิ่นฝากมา
อืม
อ้ายอัดเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นฝากมาก็เลยซื้อตัวนั้นมาให้ก่อนจั่งใดก็เอื้อยทั้งสองคนก็อยู่ดีมีแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อ
เออ อืม
อ๋อ มพี่น้องเนาะซองเอื้อยน้องเพิ่นเบิ่งบ่ค่อยเห็นแต่ว่าเอื้อยเอื้อยร่วมเห็นน้อยหนึ่ง
อืม
อ่าเอื้อย
คนนี้เนาะคนเนาะ
อ่ายุ่นบ่เห็นเลยเนาะบ่เห็นเลยว่าเอื้อยยุ่น
คอยมาเห็นแหละ
บ่เห็นเลยแต่ว่าเว้า
อืมอืมคอยมาเห็นเลย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็แบบเว้าภาษาลาวก็ได้ อื
อืม
ม
นางค่อยมามาบักคอยนางค่อยมาบักคอย
อื ม
เจ้ามาบัก
ครูดอย
อ๋อ
โดย
เพิ่นเพิ่นชื่อครูดอย
อืม
<laughs> เฮาเฮาชื่อครูคิว จื่อเนาะคิวเนาะ
อืมจื้อแหละ
จื่อ จื่อแต่คิวนี่
อืมคิว
ชื่อตะคิว
<laughs> เออๆๆๆๆอ้าวจื่อข้อยข้อยอยู่นำ
เจ้าอยู่น้ำยาวเนาะ คิว
เนี่ยจื่อจื่อจังหวัดบ้าน
ยาวพู้นน่ะ
อืมอืม
อืม ขอบใจหลายเอื้อย
เออเจ้ามาพวกพวกเฮือนเนาะ
เออ
อืม
<laughs> โดยๆๆๆขอบใจหลายๆที่จื่อข้อยได้นะ
เออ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 
อื ม
อืม
โอ้สบายดีอีแม่ อีแม่เพิ่นจื่อได้บ่ทุกคน
สบายดี
<laughs> ได้มาเยี่ยมยามเอื้อยเพิ่นเอาอันปงปลานั่นมาให้เอื้อยเพิ่น
ห้องหรอก <laughs> ไม่ยำ
เฮิงเฮิงแล้วบ่เห็นน่ะ
เจ้ามือไตเจ้าว่าจ้ะ
ฮะ
แม่ไม่โทษเจ้าว่าเจ้ามือไตเจ้าว่าจ้ะ
ไปยังใช่หรอ
ข้อยก็คิดฮอดคือกัน
นึงจะคุไม่โทษเจ้าว่าเจ้ามาไต
เออ
โอ้เจ้ามามาเจ้ามาไตเจ้าว่าไม่โทษเจ้านะจุเรียงจุลุยจุเรียงมาแต่มือจุปะรังหาลึ
เห็นนี่ เจ็บท้องช่องมือสามหมื่น
อืม
นั่นคือตั้งเนื้อโลติ
อันนั้นอันอีพ่อบ่มียาเด้อเอามาให้เพิ่นกิน
บ่มี
บ่
อืม น้าน้าจะบ่ได้กินข้าวติเจ็บท้องได้กินข้าวอยู่ว่ะ
โอ้เจ้ามากินให้เจ้ากินเจ้ามากิน
ของกิน อยากกินยันเจ็บเนาะ
อ๋อ
มีสังกิน
เจ้ามามีกิน
นี่เอาปองปลายยำมาให้กินก็กินตัวนี้ก่อน
อืม
ข้อก็มามีข้อ เนี่ยเดือนเป็ดอันเก้าอึดข้อข้อมามี
อื
ข้อ
อีตังหดเราอีตังหดเราก็เตี๋ยหดนึง
ม เออร่วมกินมันเออร่วมกินมันอ๋อ
อืมอืมอืม อืม เจ้ามาบักคอยเจ้า
<laughs> โอเคโอเค เป็นจั่งใดมื้อหน้า
อืม
คันลูกได้มาลูกค่อยซื้อแอนตาซินอันยาอันพวกยาอันดีกระเพาะมาให้เด้อ
เออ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 
เอื้อยเพิ่นว่าเจ็บกระเพาะนั่นน่ะ
อืมอืม
อื
ชื่อเอาไล่ไล่เนอะ
ม เอาหลายๆอะ
อืมเอาไล่ไล่ไล่แทะไล่วาเนอะ
<laughs> เอาหลายเท่าหลายว่า <laughs> โดยๆๆๆๆๆเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวคิดว่าอีแม่คิดว่าอ้ายอ้ายอ้ายทองไลมีข้าวให้ซั้นดอก
อืม
โอ้เขาให้ไอ้ทั้งแหลกหมดนี่
บ่ดี
อืม
อืม
เกินสิบปอเม็ดละ
ให้เจ้ามาดี
<laughs> อ๋อๆๆๆๆ
ให้เจ้ามาดีเข้าหน้ามาดี
หนักบ่มี
โดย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 บ่มีไร่บ่มีนาข้าวก็บ่งาม
อืมข้าวมางามบ่ดีนะ
อืม โอเค มื้อมื้อถัดไปน้องได้เข้ามาน้องซื้อข้าวมาให้เด้ออ้ายเด้อ
อืมอืมอืม
อื ม เป็นจั่งใด Qder <laughs> ค่ากล้องล้วนวะ
โดยสารปอฮับเปล่ารถฮะลุงวดมาทำมือโนร้อนมาพูดมาพูดมั่งเราสารปอฮับเปล่ารถฮะลุงวดซะปนอืม